วันนี้อีกหนึ่งคาเฟ่ดีๆ อยากจะแนะนำกับรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ดนั่นก็คือ Good Cup Cafe ที่นี่มีสไตล์ในการตกแต่งที่เก๋ๆ อาหารเครื่องดื่มพร้อมแบบ วี ไอ พี
ซึ่งวัตถุดิบทุกอย่างหรือเมนูทุกอย่าง ผมและครอบครัวและพนักงานทุกๆคนก็กินอยู่ที่นี่ด้วยกัน เราทำเหมือน ทำกินเองให้ลูกค้ากิน เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะค่อนข้างคัดสรรดีที่สุด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกับรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ดนะคะ วันนี้ค่ะกิ่งพาคุณผู้ชมมาอยู่กันแถวแถวถนนเลี่ยงเมืองค่ะ วันนี้อีกหนึ่งคาเฟ่ดีๆ อยากจะแนะนำกับรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ดนั่นก็คือ Good Cup Cafe ที่นี่มีสไตล์ในการตกแต่งที่เก๋ๆ อาหารเครื่องดื่มพร้อมแบบ วี ไอ พี พร้อมแล้วเดี๋ยวตามกิ่งไปวาร์ปข้างในตามมาค่ะ
สวัสดีครับกู๊ดนะครับ เป็นเจ้าของร้าน Good Cup Cafe ครับ ก็คือเราอยากหาที่ไว้รับรองลูกค้าครับสำหรับร้านล้างรถ หรือลูกค้าทั่วไปที่อยากแวะมาชิมอาหาร พร้อมกาแฟเครื่องดื่ม ก็เป็นการ renovate โครงสร้างเดิมของอาคารเดิมครับ แล้วก็ เอาของสะสมที่พอมีเก่าบ้างใหม่บ้าง มาวางเป็นพ็อปประมาณนี้ให้มันเป็นสไตล์ ซึ่งเป็นสไตล์ของเราเอง ก็จะได้ทั้งศิลปินทั้งที่มีชื่อเสียงอย่างเช่นอเล็กเฟสครับ มาวาดรูปให้เกียรติมาวาดที่กำแพงให้ แล้วก็ศิลปิน local เราก็คือเอ็มเลดมุกครับเป็นรุ่นน้องก็มาช่วยวาด แล้วก็จะมีพี่หนึ่งครับก็จะวาดพวกรูปปลารูปอะไรต่างๆเงี้ยครับจะเป็นแผ่นเสียงซึ่งเราอยากลองศึกษาดู ก็จะมีทั้งแผ่นเก่าแผ่นใหม่ จะมีน้องเอาแผ่นเก่ามาให้ลองเล่นดู แล้วก็มีแผ่นใหม่ ซึ่งทุกแผ่นที่เห็นก็คือสามารถเล่นจริงได้ฟังจริงได้ครับเป็นความคลาสสิกอีกแบบหนึ่งคือสไตล์เสียงก็ จะเป็นแตกๆเป็นอะไรซึ่งเป็นเสน่ห์ของเขา ร้านเราก็จะมีเป็นโซน indoor เป็นหลักครับ outdoor มีนิดหน่อยเล็กน้อยครับก็มีทั้งโซนเป็นโต๊ะนั่งกินข้าวเป็นโซฟา เป็นมาสองคนสามคนได้หมดครับผมนั่งหน้าบาร์ได้ พวกเครื่องดื่มเนี่ยเราก็คัดสรรเน้นเมล็ดของเราก็จะมีทั้งเมล็ดไทยเมล็ดนอก ครับเมล็ดต่างประเทศ ซึ่งคั่วเองในสูตรเฉพาะของร้านครับน้ำแข็งเราก็ผลิตเอง ทำทุกอย่างเหมือนเรากินเอง รวมไปถึงอาหารด้วยก็เป็นครัว ครัวเล็กๆ ซึ่งวัตถุดิบทุกอย่างหรือเมนูทุกอย่าง ผมและครอบครัวและพนักงานทุกๆคนก็กินอยู่ที่นี่ด้วยกัน เราทำเหมือน ทำกินเองให้ลูกค้ากิน เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะค่อนข้างคัดสรรดีที่สุดประมาณนี้ครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็แวะมาครับ อยู่ตรงข้ามปตท.วนารมย์จะเป็นร้านเล็กๆ เป็นสไตล์ของเราเองครับ ถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็ติชมกันเข้ามาได้ครับผมยินดีน้อมรับครับ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะกิ่งอยู่กับน้องพนักงานร้าน Good Cup Cafe ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องเมย์แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อเมย์ค่ะ อยู่เป็นพนักงานที่ร้าน Good Cup Cafe ค่ะ
อยู่ที่นี่มานานหรือยังคะน้องเมย์
ก็ประมาณปีหนึ่งค่ะ
ว้าว อยู่กับพี่กู๊ดมาเป็นปีแล้ว ต้องรู้รายละเอียดเยอะแยะมากมายอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
Good Cup Cafe คำว่ากู๊ดนี่คือ
เป็นชื่อของพี่กู๊ดเจ้าของร้านเลยค่ะ
หาชื่อดีความหมายดีส่วน cup ล่ะคะ
ก็โดยตรงเลยค่ะ ก็จะเป็น cup ก็ตอนแรกเราทำเป็นกาแฟก่อน แล้วก็มีอาหารเสริมมาทีหลัง
อืม
ก็เลยตั้งเป็น Good Cup Cafe ค่ะ
ค่ะ ต้องบอกว่าที่ Good Cup Cafe นะคะ เป็นแบบ วี ไอ พี ค่ะคุณผู้ชม เรามาจอดรถหน้าร้าน เอ๊ะ ดูร้านเล็กๆ แต่พอเปิดเข้ามา open ข้างในเท่านั้นแหละ ว้าว ความพิเศษตกแต่งนี้คือเก๋มากๆ สไตล์ไม่เหมือนใครอย่างแน่นอน
ใช่ค่ะ
นี่เป็นความชอบของเจ้าของร้านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นของสะสมของพี่กู๊ดอะค่ะ
อืม
คือก็จะมีมาใหม่เรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆมาแต่ละช่วงเวลาก็จะไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะจนกว่าจะเต็มร้าน
มาอัปเดตเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
อย่างที่เราเห็นของสะสมเมื่อสักครู่นี้พี่กู๊ดก็ได้เล่าให้ฟังไปแล้ว มาดูในส่วนของเคาน์เตอร์ที่น้องเมย์ดูแลรับผิดชอบอยู่เป็นทั้งเคาน์เตอร์บาร์เป็นเป็นบาร์น้ำ
ค่ะ ค่ะ
เป็น
ค่ะ
กาแฟใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็น
กาแฟนี่คัดสรรพิเศษยังไงบ้างเอ่ย
คือเรามีเมล็ดให้ลูกค้าได้เลือกแบบหลากหลายอะค่ะ
อืม
เราก็จะคัดสรรโดยการที่เราคั่วเอง มีหลายโปรไฟล์อย่างเงี้ยค่ะก็คือลูกค้าคอกาแฟจริงๆก็มาลองชิมได้ค่ะ
อืม อืม ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นคอกาแฟจริงๆที่มานั่งตรงเคาน์เตอร์บาร์ สามารถสั่งได้เลยว่า เมนูอย่างเมนูนี้คือ signature ของที่ร้าน ชื่อว่าเมนู
ใช่ค่ะ เป็นเอ่อ Mixed Berry on Espresso ค่ะ
Mixed Berry on Espresso กี่ช็อตเอ่ย
ตัวนี้เป็นสองช็อตค่ะ
สองช็อตเน้นๆสำหรับคอกาแฟ
ใช่ค่ะ
สำหรับคนที่เพิ่งหัดดื่มกาแฟไหมตัวเนี้ย
ใช่ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ คือจะเอ่อ
ค่ะ
mix กับตัวราสเบอร์รี่เป็นซอสสูตรพิเศษอะค่ะ
อื ม
แล้วก็เป็นเมล็ดกาแฟที่ไม่ได้เข้มจนเกินไป
ค่ะ
จะออกเปรี้ยวๆ fruity นิดนึงค่ะ
ค่ะทานง่าย
ใช่ค่ะ
ทานง่ายโล่งคอนะ ลองลองมา test ดูนะกับ Good Cup Cafe เป็นเมนู signature ของทางร้านเลยนะคะ นี่เป็นเมนูแนะนำ
ใช่ค่ะ
นอกจากความเข้มข้นของกาแฟแก้วนี้แล้ว เครื่องดื่มอื่นๆล่ะคะน้องเมย์
ก็ถ้าเราก็มีหลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชานม
อืม
ชาเขียวนมสดเย็น
ค่ะ
มัทฉะ
อ่า
ชาไทยแบบอูเยอะอะค่ะ
อืม
สมูทตี้เราก็มี
เป็นเมนูทั่วไปเลยที่ลูกค้าสามารถมาเลือกทานเติมความสดชื่นได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
กาแฟร้ อนกาแฟเย็น
มีหมดเลยค่ะใช่ค่ะ
มีหมดเลยน้องเมย์ดูแลเองที่เคาน์เตอร์เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นบาริสต้าเองด้วย
ใช่ค่ะ
ว้าว <laughs> เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะคะ ในส่วนของเครื่องดื่มนะคะ ผ่านไปมามาดูในส่วนของอาหารบ้าง ไม่น่าเชื่อว่าภายในร้าน
ค่ะ
Good Cup นะคะ จะมีเชฟที่แบบว่า โอ้อาหารแบบอลังขนาดนี้เลยเหรอ
อลัง
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เปิดมานี้ประมาณกี่เมนูเอ่ยนับได้นับบ้างไหม
โอ้ไม่เคยนับเลยค่ะมีแต่เพิ่มมาเรื่อยๆค่ะ
<laughs> ไม่เคยนับแต่เพิ่มมาเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชม จานใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลย
ค่ะ
เหมือนจะเป็นเหมือนอาหารจานด่วน อาหารทานเล่น แล้วก็ทานแบบอาหารแบบ
ชิลๆก็ได้ค่ะนั่งชิล
ชิลๆเป็นกับนั่งทานกับข้าวสวยร้อนๆ
ๆใช่ค่ะ
อ่ะอย่างอาหารทานชิลๆทานเล่นๆนี่จะเป็นในส่วนของเมนูอะไรเอ่ย
อ่า ใช่ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นพิซซ่าแป้งบางกรอบค่ะเป็นพิซซ่าฮาวายเอียนแล้วก็ตัวเนี้ยค่ะแป้งสูตรพิเศษก็คือบางที่สุดแล้วก็ที่เนี่ยคิดว่าแบบคงหาที่อื่นไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าเป็นแป้งสูตรพิเศษซอสเราก็ทำเองทุกวันแล้วเครื่องก็จะแน่นๆเลยค่ะให้ชีสแบบเยอะมาก
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะชีสเน้นๆหน้าแน่นๆแป้งบางกรอบมีที่นี่ที่เดียว
ค่ะ ใช่
ไม่คาดคิดว่าภายใน
ค่ะ
Good Cup เนี่ยจะมีในส่วนของเมนูพิซซ่าให้ได้ลิ้มลองกันนะเชฟเชียร์อยู่ด้านข้าง
ค่ะ
<laughs> มีกำลังใจเชฟเชียร์อยู่ด้านข้างว่าเอ๊ะพูดถูกไหมเออหน้าแน่นๆจุกๆลองมาชิมกันค่ะคุณผู้ชมถาดน่ารักน่ารักมีกี่ไซส์คะถาดในส่วนของพิซ่ซ่า
ใช่ค่ะ <laughs> เอ อ มีสองไซส์ค่ะมีเป็นถาดเล็กกับถาดใหญ่อะค่ะ
อืม ค่ะ
ใช่
มาจำนวนน้อยก็สั่งถาดเล็กนะคะมาจำนวนเยอะอ่ะก็ถาดใหญ่มาถ่ายรูปเช็คอินเก๋ๆเพราะว่าหน้าตาพิซซ่าเขาก็ตกแต่งแบบโอ้โหสวยงามเลย
ค่ะ
จานใหญ่ๆผัดไทยแบบโบราณของเราความพิเศษอยู่ที่ตรงไหนเอ่ย
น้ำซอสค่ะเชฟอาจจะทำน้ำซอสใหม่ๆทุกวัน
น้ำซอส ค่ะ
แล้วก็ตัวเส้นนะคะจะมีเป็นเส้นผัดไทยแล้วก็มีเส้นวุ้นเส้นให้ลูกค้าเลือกที่สำคัญวัตถุดิบที่เราใส่เข้าไปก็คือเราไม่ได้ใส่วัตถุดิบที่เป็นแช่แข็ง
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
ก็คือกุ้งอย่างที่เห็นนะคะจะตัวค่อนข้างใหญ่ก็คือไม่ได้เอากุ้งฟรีซอะค่ะ
ค่ะเป็นความสดใหม่ทุกวันสูตรพิเศษโดยเฉพาะน้ำซอสน้ำราดของเขาเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม
ใช่ ค่ะ
คือความอร่อยมันอยู่ในจานแล้วแหละแต่ว่าถ้าใครชอบความจี๊ดจ๊าดขึ้นมาหน่อยก็ต้องเติมในส่วนของมะนาวแล้วก็ความเผ็ดแซ่บขึ้นมาอีกนิดนึง
ค่ะ
พริกค่ะรับรองว่าเข้ากันลงตัวจานเดียวคืออิ่มอ่ะมาที่นี่คือสั่งเครื่องดื่มโอ้จานใหญ่จุกมากนะ
ค่ะ ให้เยอะด้วย ค่ะ
ผัดไทยผ่านไปมาค่ะจานนี้
ค่ะเป็นสปาเกตตี้ซอสหมูค่ะ
ค่ะ
ก็เหมาะกับเด็กๆก็จะชอบทานนะคะจะสั่งเป็นประจำแล้วก็เส้นก็จะเป็นเส้นแบบพิเศษก็คือสังเกตได้ว่าเส้นมันจะเล็กกว่าเส้นสปาเกตตี้ทั่วไป
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เชฟเราก็มีการปรับพัฒนาสูตรเรื่อยๆอันนี้ก็แบบลงตัวมากเขาเรียกว่าเส้นอะไรนะคะ
อ่า ค่ะ
Angel Hair
อ๋อ
ก็คือจะเป็นเส้นที่ให้ความกรุบแล้วก็เนื้อซอสเนี่ยก็จะเข้าไปในตัวเส้นได้มากขึ้น
อ่า ค่ะคือแค่คนให้เข้ากันไม่ต้องปรุงเพิ่มกับคุณผู้ชมทานได้ง่ายเด็กๆทานได้มามาถึงความแซ่บของผู้ใหญ่กันบ้าง
ใช่ค่ะ
เห็นแบบนี่น่าจะเป็นเนื้อสันคอปะ
ใช่ค่ะเนื้อสันคอค่ะ
ค่ะเป็นหมูย่าง
จิ้มแจ่ว
จิ้มแจ่วสูตรเด็ดของทางร้านทานเข้ากับเครื่องดื่มของทางร้านนี้เข้ากันมากเลยทีเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
กับบรรยากาศสลัวสลัวภายในร้านค่ะคุณผู้ชม
แต่งแบบมืดๆนิดนึง
มืดๆนิดนึง dark dark นิดนึงตามสไตล์เจ้าของร้านนะแวะมาได้เลย
ตามสไตล์เจ้าของร้าน ค่ะ
มีความแบบ
สีสัน
สีสันนะเออมากินมาเช็คอินสั่งจานหนึ่งมาถ่ายรูปอ่ะอุ้ยเดี๋ยวคนก็ถามว่าอยู่ไหนอ่ะอะไรอย่างนี้นะคะมาในส่วนของข้าวผัดของเราบ้างค่ะสูตรพิเศษยังไงเอ่ย
อันนี้เป็นข้าวผัดโบราณค่ะข้าวผัดรถไฟ
ค่ะ ข้าวผัดรถไฟได้มาจากรถไฟหรือว่าอยู่ที่รถไฟอะไรยังไงเอ่ย
ก็คือเป็นข้าวผัดโบราณตามชื่อเลยนะคะก็คือเดิมแล้วเนี่ยจะขายที่รถไฟจะมีแบบตามรถไฟเท่านั้นค่ะและนี้เชฟเขาก็ได้สูตรมาก็เอามาขายที่ร้าน
ค่ะ อืม อืม อ่า ค่ะแล้วเห็นบอกว่าใส่ซีอิ๊วดำด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นสูตรโบราณจริงๆเพราะว่าสมัยก่อนโบราณเวลาเราผัดข้าวผัดให้เด็กๆกินเราต้องใส่ซีอิ๊วดำ
ใช่ค่ะ ค่ะใช
เออนี่สูตรโบราณจริงๆเป็นข้าวผัดหมูนะคะรถไฟแบบใส่ซีอิ๊วดำสูตรโบราณหาทานได้ยากมากู๊ดครับได้กินอย่างแน่นอนจานใหญ่จุกๆตรงนี้สีสันโอ้โห
่ อร่อยมากค่ะ
บอกเลยว่าจานนี้ลูกค้ามาต้องสั่งนี่คือเมนู
คือข้าวผัดผงกะหรี่ทะเลค่ะ
ข้าวผัดผงกะหรี่ทะเลถ้าลูกค้ามาได้แบบนี้เลยไหมคะ
ได้อย่างนี้เลยค่ะพนักงานก็ได้อย่างนี้
ทำไมคือให้เยอะขนาดนี้
คือพี่กูจะบอกทุกอย่างเลยค่ะว่าต้องให้เยอะๆให้อิ่มๆให้คุ้มกับราคา
อ่า ค่ะถ้าเขาสั่งจานเดียวก็คือจุก็คืออิ่มได้เลย
อิ่มเลยค่ะหนูก็กินไม่หมดค่ะ
คือ <laughs> โอ้โหจานนี้สีสันหน้าตาจัดจ้านนะเครื่องทะเลต้องบอกสดใหม่อย่างแน่นอนมากับข้าวสวยร้อนๆทานเข้ากันเลยทีเดียวถ้วยนี้ค่ะน้องเมย์สดโล่งคอร้อนๆเป็นเมนู
ใช่ค่ะต้มยำน้ำใสทะเลค่ะ
ต้มยำน้ำใสทะเลเครื่องทะเลก็จุกเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นกุ้งนะคะปลาหมึกแล้วก็เป็นปลานะคะความแซ่บของเขาอยู่ที่น้ำซุปนะคะเนี่ยสูตรพิเศษใช่ไหมคะอันนี้ในส่วนของเมนูอาหารหมดหรือยังอาหารของทางร้านเรา
ค่ะใช่ค่ะ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะ
ส่วนหนึ่งเท่านั้นมากางดูค่ะเมนูคืออยากได้เมนูไหนสั่งเชฟได้เลย
เยอะ ค่ะได้เลยค่ะ
ครัวของเราอยู่ด้านหลังต้องบอกว่าเป็นโอเพนมากเดินเข้ามามองเห็นครัวเลยสั่งที่มานั่งตรงเคาน์เตอร์ได้นะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะได้เลยค่ะถ้าอยากเห็นแบบเชฟทำกับข้าวก็ได้เลยค่ะ
<laughs> อ่า เพราะว่าให้เชฟทำปุ๊บนั่งทานตรงเคาน์เตอร์ได้อีกหนึ่งบรรยากาศในการสั่งแบบเออสั่งทานได้เลยความร้อนความสดความใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ทานเครื่องดื่มทานอาหารคาวแล้วของหวานค่ะที่ร้านมีอะไรบ้าง
อืมถ้าตอนอย่างที่เห็นค่ะจะมีเป็นครัวซองมี original นะคะแล้วก็จะมีเป็นแฮมชีส
อืม ค่ะ แฮมชีสนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็มี
ทานเป็นของหวานแบบทานคู่กับเออกาแฟก็ยังได้อีก
ใช่ค่ะจริงๆมีเยอะค่ะบราวนี่คุกกี้พายอบกรอบทานคู่กับไอศครีมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมสดใหม่ทุกวัน
ใช่ค่ะ
สมชื่อกู๊ดครับค่ะสมชื่อกับเจ้าของร้านแบบ วี ไอ พี ต้องบอกว่า
ใช่ค่ะ
วีไอ พี มากๆเลยถ้าลูกค้าอยากจะอัปเดตในส่วนของเมนูเข้าไปดูในที่เพจอะไรคะ
เอ่อ Good Cup Cafe เลยค่ะ G O O D แล้วก็
อืม
C U P ก็คือตรงตัวเลยค่ะ
อืม ค่ะ เข้ามาเช็คอินได้เลยนะคะ ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ อัปเดตในส่วนของเมนูก็ทักเข้ามาใน inbox น้องเมย์ตอบเร็วมาก
ได้ค่ะ
<laughs> น้องเมย์นี่คือตอบถามปุ๊บตอบปั๊บอ่าเปิดปิดกี่โมง
ค่ะถามปั๊บตอบปุ๊บค่ะ
<laughs> เปิดปิดค่ะเวลา
ค่ะก็เปิดเจ็ดโมงครึ่งค่ะจนถึงหนึ่งทุ่มค่ะ
อืม ค่ะทำไมคาเฟ่ของเราถึงเปิดเช้าขนาดนั้นน่ะ
ก็เราก็รองรับลูกค้าที่แบบเขามาเอารถมาล้างมานั่งรอแต่เช้าอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ๋อลูกค้าที่แบบมาแบบอาจจะมีเวลาน้อยต้องออกมาแต่เช้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะล้างรถแต่เช้าก็มามาดื่มกาแฟรอ
ใช่ค่ะบางทีก็เป็นลูกค้าประจำที่มาทำงานแถวนี้เขาก็จะ
อ๋อ อ่ะ มาจอดรถอ่ามารีบอ่ารีบพอรีบปุ๊บสั่งปุ๊บอ่าขอมานั่งรอก่อนก็เปิด open ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงหนึ่งทุ่ม
รีบรีบ ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกวัน
ทุกวันค่ะ
โอ้คุณผู้ชมค่ะเปิดร้านทุกวันเลยนะ ไม่มีวันหยุดค่ะ มาใช้บริการ car care แล้วก็อย่าลืมแวะมาที่ Good Cup นะคะ ต้องบอกว่าเมนูสุดพิเศษ วี ไอ พี หนึ่งจานอิ่มคุ้มค่ะที่ Good Cup ถ้าไม่ลองก็คือไม่รู้ เห็นแค่หน้าร้าน อย่าเพิ่งแปลกใจพอเปิดเข้ามายิ่งแปลกใจไปใหญ่
แปลกใจไปยัง
แปลกใจไปใหญ่ร้านสวยร้านสวยเก๋ๆนะต้องขอบคุณพี่กู๊ดมากๆด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่แบบเฮ้ยตกแต่งร้านให้ลูกค้าได้เช็คอินด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะอ่ะสอบถามเส้นทางได้ที่เบอร์อะไรเอ่ย
ศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามเจ็ดแปดสามเจ็ดเจ็ดห้าค่ะ
ค่ะ ร้านเราตั้งอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงข้ามกับปั๊มปตทวนารมย์เลยค่ะ
ค่ะถนน
ถนนเลี่ยงเมืองค่ะพี่กิ่ง
เลี่ยงเมืองหาไม่ยากค่ะ ติดถนนเลยค่ะคุณผู้ชมแวะมา car care แล้วก็อย่าลืมแวะมาพักใจที่ Good Cup ด้วย ท้ายนี้มีอยากให้น้องเมย์ได้ฝากชวนเชิญคุณผู้ชมที่รับชมรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ดให้แวะมาที่ร้านเราหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ก็แวะมาได้เลยนะคะร้านเรายินดีให้บริการทุกๆคนเลยก็เปิดบริการทุกวันค่ะแล้วก็อาหารทุกจานเราก็คัดสรรอย่างดีเพราะว่าพี่กู๊ดก็ทานเองพนักงานก็ทานไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มเราเต็มที่หมดเลยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะใส่ใจเต็มที่ วี ไอ พี อย่างแน่นอนค่ะที่ Good Cup Cafe ฝากกันไปด้วยกับรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ด วันนี้ขอบคุณน้องเมย์มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
คุยสนุกแล้วก็มาแนะนำในส่วนของเมนูเด็ดๆให้เราได้รู้จักกันในรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ดแล้วคุณผู้ชมดูรายการแล้ว อย่าลืมอย่าลืมตามกิ่งมานะ รับรองว่าไม่พลาดความบันเทิงอย่างแน่นอน <laughs> ความบันเทิงมาเช็คอินมาถ่ายรูปคู่กับอาหาร มาสัมผัสกับเมนูอาหารอร่อยๆ แล้วก็เครื่องดื่มดีๆที่ Good Cup Cafe หมดเวลาของรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ดแล้วค่ะ สัปดาห์หน้ากิ่งจะพาคุณผู้ชมไปวาร์ปร้านดีร้านเด็ดในจังหวัดอุบลราชธานีที่ไหน อย่าลืมติดตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้กิ่งและน้องเมลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ